สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกริดโหราศาสตร์นะคะ รู้ดาวก็รู้ดวง ในชั้นเรียนโหราศาสตร์นะคะ มักจะบอกว่ารู้ดาวก็รู้ดวง อยากดูดวงแม่นก็ต้องดูดาวให้ถ่องแท้ พูดตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของดาวแต่ละดวงอยู่เสมอๆนะคะ ดาวคือแม่บทของโหราศาสตร์ทุกๆแขนงนะคะ วันนี้ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีเลยจะพูดถึงดวงดาวนี้ ให้ รู้จักกันสักเล็กน้อยนะคะ ดาวพฤหัสบดี มีชื่อในทางดาราศาสตร์ว่าจูปิเตอร์ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 5 ตำนานดาว ต่างชาติตะวันตก กรีกโรมันบอกว่า ดาวพฤหัสบดีคือเทพซุส เทพซุสคือเทพเจ้าแห่งสายฟ้าผู้ครองท้องฟ้า ส่วนชาวเยอรมันเรียกเทพจูปิเตอร์ เทพจูปิเตอร์นี้นะคะคือมหาเทพผู้ปกครองเหล่าเทพทั้งปวง ตำนานดาวทางโหราศาสตร์ของเรากล่าวไว้ว่า พระอิศวรเป็นเจ้าทรงสร้าง พระพฤหัสบดีขึ้นมาจากฤาษี19 ตน ร่ายพระเวทจนร่างป่นเป็นผงละเอียด ห่อผ้าสีหมากสุก ประพรมด้วยน้ำอมฤตบังเกิดเป็นพระพฤหัสบดีเทวา ทรงมฤคราช กวางทอง เป็นพาหะ สถิติในวิมานทางทิศประจิมคือทิศตะวันตก มีกำลังเป็น 19 เท่าจำนวนพระมุนีที่นำมาสร้าง ที่ต่อมาพูดถึงดาราศาสตร์ด้วยก็เพราะดาวที่เรานำมาใช้ในวิชาโหราศาสตร์ ล้วนมีที่มาจากพื้นฐานทางวิชาดาราศาสตร์ แทบทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ฝรั่งก็ใช้หลักการเดียวกัน โหราศาสตร์ฝรั่งก็คือไพ่ยิปซี โหราศาสตร์ไทยใช้เลข 5 แทนดาวพฤหัสบดี จัดเป็นดาวใหญ่ที่มีกำลังการโคจรยาวนานราศีละปี วันนี้ เลข 5 โคจรมาอยู่ราศีมีน อยู่1 ปีเต็มๆก่อนจะย้ายไปราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุนตามลำดับ ในจักรราศีที่ถูกแบ่งออกเป็น 12 ราศี จะมีดาวประจำอยู่ทุกราศีเรียกว่าดาวเจ้าเรือน หรือเกษตรกรเจ้าเรือน ดูจากภาพประกอบจะเห็นดาว 5 พฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนอยู่ 2 ราศีคือ ราศีธนูธาตุไฟกับราศีมีนธาตุน้ำ เลข 5 เป็นดาว ธาตุดินที่ครองราศีธาตุไฟและราศีธาตุน้ำ โดยธรรมชาติของดิน ก็คือมีความเป็นปึกแผ่น หนักแน่นมั่นคง จึงรับสภาพได้ดี ประเภทตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นี่ก็น่าจะเป็นคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งของดาวพฤหัสบดี เลข 5 เป็นตัวแทนของคุณธรรมความดี ความงาม ความซื่อสัตย์สุจริต ความเมตตากรุณา ความเป็นผู้ให้ ด้วยเหตุนี้ดาวพฤหัสบดีจึงหมายถึง ครู อาจารย์ แพทย์ นักบวช ผู้พิทักษ์ความยุติธรรม นักการเงิน การธนาคาร นักการศึกษา การศาสนา นักโหราศาสตร์ หมอดู หมอนวด รักษาอาการต่างๆ ก็อยู่ในครรลองของดาวดวงนี้ ดาวพฤหัสบดี เลข 5 ได้รับการยกย่องให้เป็นคุรุเทวา คือเป็นครูของเหล่าเทวดาและมวลมนุษย์ด้วยฉายาปัญญาอันบริสุทธิ์ เลข 5 เป็นตัวแทนของการเงิน โชคลาภ ชื่อเสียง เกียรติยศ อำนาจ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกด้วย ในดวงชะตา ใครที่มีดาวเลข 5 เด่น ก็จะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่มีคุณธรรม สติปัญญาดี ทัศนคติเป็นบวก ชีวิตเต็มล้นไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าเลข 5 เสีย ก็ทายตรงข้าม ประเภทเย่อหยิ่ง อวดตัว พูดจาเว่อร์วัง ไปโน่นเลย ยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีที่น่ารู้ แต่คงขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องดวง ขอบคุณค่ะ